ขึ้นอยู่กับศรัทธาใครศรัทธามัน ศรัทธาสัมปทาจะมีในโสดาบัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเป๊ะ จะไม่เชื่อว่าสิ่งที่บุคคลอื่นกล่าวแล้วมันถูกต้อง ใครในโลกธาตุนี้จะกล่าวอย่างไรก็ตามถ้าพระผู้มีพระภาคตรัสอีกอย่างหนึ่งข้าพระองค์จะฟังพระผู้มีพระภาค ขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงจำหม่อมฉันว่า เป็นผู้มีความเลื่อมใสอย่างนี้ เนี่ยเจ้าสักยมหานามะ ได้ตรัสบอกกับพระผู้มีพระภาคเช่นนี้ วันนี้คือการแสดงความเลื่อมใส ไม่ว่าภิกขุทั้งหลายจะพูดอย่างไร ภิกขุณีทั้งหลายจะพูดอย่างไรอุบาสกอุบาสิกาสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครใดในโลกพูดอย่างไรก็ตาม ถ้าพระผู้มีพระภาคตรัสอีกอย่างหนึ่งข้าพระองค์จะฟังพระผู้มีพระภาค เราศรัทธาพระพุทธเจ้าได้ขนาดนี้ไหม ถ้าเราศรัทธาพระเจ้าได้ขนาดเนี้ย พระองค์เรียกว่าอเวจจัปปสาเทนะ หรือตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีอย่างอื่น ก็ให้ภูมิใจแต่ว่าเรามี คุณธรรมหรือองค์ธรรมของความเป็นโสดาบันอยู่ถูกต้องไหมนั่นแหละ และถ้าเรามีข้อประพฤติกายวาจา ถูกต้องห้าประการ คนคนนั้นให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้ว ถ้าศีลห้าโยมยังไม่บริบูรณ์ โยมต้องมีคุณธรรมอะไรไปทดแทน อ่า เห็นอริยสัจสี่ ก็ได้ หรือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน โยมเห็นอริยสัจสี่เห็นการเกิดการดับนั่นเอง เห็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยง เป็นของแปรเปลี่ยนเป็นของแตกสลาย บวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คนคนนั้นเป็นโสดาบัน ถ้าเรายังไม่มีตรงนี้เราต้องมีจิตที่ มีจาคะ ด้วยการตั้งจิตถูกต้องคือมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกทานอยู่ครองเรือนได้ โยมอยู่ครองเรือนนี่แหละ แล้วมีใจปราศจากความตระหนี่แบบนี้ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สี่คุณธรรมนี้ พระองค์ตรัสกับช่างไม้ว่า คนคนนั้นเป็นโสตาปัตติผล